สวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์อยู่ที่คลองโอ่งอ่างนะครับผม จุดนี้ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนี่คือ ซุ้มประตูวชิระ สถิตนั่นเองนะครับสะพานที่ทุกคนเห็นก็คือสะพานลำรงสถิตนั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ศูนย์พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับคลองโอ่งอ่างเฟสใหม่นะครับผมล่าสุด ก็ได้มีการแบบเอาต้นไม้มาวางนะครับผมสวยมากๆครับ นี่ครับ โอ้โห คลองโอ่งอ่างหน้า ล่าสุดนี้น่ามาเที่ยวมากๆนะครับผมแล้วก็คลองที่ทุกคนเห็นนั้นเขาก็ได้มีการปรับปรุงใหม่ นะครับ ก็จะมีชาวต่างชาตินะครับผม ส่วนมากส่วนเห็นฝรั่งนะเข้ามาเที่ยวแถวนี้เยอะนะครับผมมันเป็นย่านเมืองเก่าเนาะเป็น เกาะรัตนโกสินทร์นะครับแถวนี้ ถ้าพี่ FC อยากจะมานะครับผมก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผมหรือว่ารถไฟฟ้า MRT มาลงที่สถานี3ยอดนั่นเองนะครับ นี่ครับอย่างสวยเลยครับผม มาวันนี้ศูนย์พาทุกคนมาเดินชมนะครับผมนะคลองโอ่งอ่างนะครับล่าสุดเฟสใหม่นะครับผม นี่ครับก็จะมีต้นไม้ หลากสี สวยมาก นี่ครับ แล้วก็มาดูคลองครับผมน้ำก็สะอาดนะครับผมนะ นี่ครับ แล้วก็คลองเขาก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับให้แข็งแรงแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับผมมีดาวกันตกแบบนี้นะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่ครับ ดอกไม้ มีหลอกเข็ม อันนี้เขาเรียกหลอกมะลิใช่ไหมครับนี่ครับ สวยนะมีหลายสีเลยทุกคน นี่ครับต้นไม้เต็มไปหมดครับผม แล้วก็จุดนี้เป็นทางเดินที่แบบกว้างมากๆครับผมกว้างจริงๆครับ ทุกคนจุดนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับผม ก็อยากให้ผู้คนมาเที่ยวกันเยอะๆครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติส่วนเห็นนะจะเป็นฝรั่งซะมากกว่านะครับผมนะที่เข้ามาเที่ยวแบบย่านเมืองเก่าแบบนี้นะครับผม นี่ครับ หลอกไม้หลอกเข็มต่างๆนะครับผม ส่วนก็จะพาทุกคนเดินชมสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนี้จะมีหลอกต้นไม้เยอะกว่านะครับผม นี่ครับ ดูครับ อย่างสวยอ่ะทุกคน นี่ครับ สวยมาก บรรยากาศแถวนี้บอกเลยว่าเงียบนะครับผมนะ เหมาะแก่การแบบมาเดินเล่นนะครับผมนะ เงียบมากแถวๆนี้ครับผม เรามาดูตรงคลองจุดนี้ก็จะเป็นเรือสำหรับน่าจะเก็บขยะนะครับผมตามคลองนะครับ คลองล่าสุดนี้สวยนะครับ ขยะก็ไม่มี มีแต่ใบไม้มีอยู่นะครับผม ก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับผมนะนี่มีเรือที่เขาเอาไว้ตักขยะนะครับผมนี่ครับ ตักขยะใส่เรือแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเค สวยดูดี เป็นคลองสมัยใหม่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมนี่ครับ คลองนี้ก็ค่อนข้างที่จะตรงเนี่ยทุกคนนะ สวยเลยทุกคนมาเราดูดอกไม้กันทุกคนสวยนะทุกคนดอกไม้ดูใกล้ๆครับผม สวยจริงครับ เรื่องการจัดทรงจัดสวนนี่ทุกคนนะคนไทยนี่ก็สุดยอดมากๆครับผมจัดสวนได้อย่างสวยงามนะครับผมการที่จะจัดสวนได้นี่ต้องรู้นะครับผมว่าดอกไม้แบบนั้นแบบนั้นสีนั้นมันจะเข้ากับต้นแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ใครก็จัดได้แต่ว่าจัดให้สวยนี่มันต้องเฉพาะนะคนที่เขารู้ดีนะทุกคนนะนี่ครับนี่ครับดอกไม้ตัวดอกเล็กๆนี่สวยเลยทุกคนส่วนอาจจะชอบดอกไม้ที่มันเป็นเล็กๆแบบนี้น่าค้นหาดีนะครับผมนี่ครับ เหมือนต้นคริสต์มาสต่างประเทศครับผม สวยนะมีหลายสีครับผมเนี่ยศูนย์ชอบแบบนี้ดอกไม้แบบนี้ดอกเล็กๆนี่ครับผมมันสวยดีทุกคนสวยมาก มันน่าค้นหามันดอกเล็ก ว้าว โอ้โห ดอกไม้ทุกคน ดอกแบบนี้สวยจริงทุกคนดู นี่ครับ ดูกล้องโฟกัสไหมเนี่ย สวยมาก จัดได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆ โอ้โห จุดนี้ อย่างสวยทุกคนดู นี่ครับ สีขาวก็มี สีขาวอมเขียวๆนิดนึงนะครับผม มีหรือเปล่าสีขาวอมเขียว แต่สวย สวยจริง น่ามาเดินเล่น น่ามาเที่ยวนะครับผม ถ้าเขาแบบบางแบบนี้ตลอดทั้งปีเลย น่าจะโอเคนะครับผมนะ ดีครับผม บรรยากาศดีมาก เงียบสงบแบบสงบแบบอยู่ในเมืองนะครับผม อยู่ในกรุงเทพนะ มันความสงบมันต่างกันนะครับผม ความเงียบ อยู่บ้านนอกนี่แบบเงียบเงียบกิ๊บเลยนะครับผมนะ อยู่กรุงเทพก็อาจจะได้ยินเสียงรถนิดนึง แต่ว่ามันจะเงียบแบบไม่มีเสียงมากเกินไปนะทุกคนนะ แต่ยังไงกรุงเทพก็เป็นเมืองที่แบบผู้คนเยอะแยะแบบอะไรทุกคนเขาเรียกแบบไม่มีวันหลับไหลอ่ะ อย่างที่เขาว่ากันนะทุกคนนะ นี่ครับผม ก็จะมีฝรั่งนะ ส่วนมากที่ศูนย์เห็นนะ ก็จะมีแต่แบบฝรั่งนะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาแบบมาเที่ยวย่านแบบเนี้ย ส่วนมากจะเป็นฝรั่งครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับผม ครับผมดูครับผมมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้อาจจะไม่มีต้นดอกไม้นะครับผมอาจจะไม่มีต้นดอกไม้ ที่เป็นหลอกนะทุกคนไม่มีมีแต่ต้นแบบนี้นะครับผม ว้าว ก็ทำเป็นแบบ ทางเดินแบบนี้ทุกคน เป็นแบบมี ม้านั่งนะครับผมที่ยังไม่ได้แบบใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีกระถางต้นไม้นะครับผม อย่างนี้ชอบเลยทุกคน มีที่นั่งเยอะเลยว่าเรียงห่างกันประมาณสัก 6-7 เมตรนะครับผมจากนี้ไปประมาณ 6-7 เมตรนะครับผมที่นั่งเยอะมากครับผม งบอย่างเยอะทุกคนนะที่นั่งแบบเยอะมากๆนะครับผม เราจะมาดูว่าอนาคตนะครับผมคลองโอ่งอ่างเฟสนี้นะเฟสใหม่ เฟสที่มันจะใกล้กับ สถานีรถไฟฟ้ามากที่สุดนะครับผมอย่าง สถานีสามยอด ก็ใกล้ประมาณสามยอดประมาณสัก50 เมตรก็ถึงแล้วนะครับผมนะ นี่ครับ โอเคทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ